มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาไปติดตามความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ คือตอนนี้เนี่ยถนนพังเนื่องจากพิษฝน ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นทางหลักหรือว่าเส้นทางเลี่ยงในการเข้าออกหมู่บ้าน ก็อยากจะร้องขอให้หน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือ ลองไปติดตามเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้กันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชาวบ้านโวยถนนพังเป็นหลุมเบ้าขนมครกมานานกว่า 20 ปี ไม่เคยได้สร้างใหม่ มีแต่ชาวบ้านออกเงินช่วยกันซ่อมเอง ที่ถนนสายหน้าอบต.บ้านค่าย บ้านงิ้ว ระยะทาง 3 กิโลเมตร หลังถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อ ทนใช้นานกว่า 20 ปี เกิดอุบัติเหตุทั้งเจ็บและตายมากกว่า 20 ราย จนชาวบ้านต้องลงขันหาเงินมาซื้ออุปกรณ์ ซ่อมเองอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดได้ลงขันเงินมากว่า 100,000 บาท เพื่อมาติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ริมถนนบริเวณดังกล่าวที่ชำรุดเสียหาย เพื่อเพิ่มความสว่างไสวในการลดอุบัติเหตุและอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก
นะคะ แล้วก็ทั้งตำบลได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถนนนะคะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ มันแบบบ่สะดวกในการสัญจร
เพราะ
เกิดอุบัติเหตุครับ ไอ้ตายหลายแล้ว ตายร่วม20คนแล้วครับ
เส้นนี้เลย
ครับบ่แม่นเว้าเล่นเด้เนี่ย เว้าความจริง ทางเป็นหลุมเป็นบ่อน่ะ
อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า เวลาชาวบ้านร้องเรียนไปครั้งหนึ่ง หน่วยงานก็จะมาซ่อมแซมแบบลูบหน้าปะจมูก ผ่านไปไม่ถึงเดือน ถนนก็จะพังแบบเดิมอีก บางจุดยิ่งซ่อมยิ่งพังมากกว่าเก่า ชาวบ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้ต้องอาศัยความจำ หลุม บ่อ หรือเนินในแต่ละจุดกันเอาเอง วันไหนลืมหรือเผลอก็จะตกหลุมอย่างแรง บางครั้งรถก็ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ดี ทางคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ขอเป็นกระบอกเสียงให้ทางชาวบ้าน เพื่อให้หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบ ถนนเส้นดังกล่าวเร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับผู้ที่สัญจรไปมาด้วย ให้ชาวบ้านและผู้ใช้ถนนหนทางกลับมามีรอยยิ้ม ใช้เส้นทางในการดำรงชีวิตอย่างผาสุกต้องขอบคุณล่วงหน้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะเป็นการรอคอยของชาวบ้านมากกว่า 20 ปีนี้ คงเห็นรอยยิ้มชาวบ้านกลับมาอีกครั้ง และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ